สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูบทสรุปของการปักชำกิ่งทุเรียนที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้2อาทิตย์นะครับ ผมปักชำไป2กิ่งนะครับวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับซึ่งก็ดูไปแล้ว ก็เหมือนจะไม่รอดนะครับผมก็เลยพามาสรุปกันเลยว่าหลังจากที่ผมได้ทำลงไปนั้น ผลสรุปที่ได้จะเป็นยังไงนะครับเราจะยึดหลักความจริงนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เกิดเชื้อราครับ นี่ครับเกิดเชื้อราแล้ว นี่ครับไม่รอดนะครับ กิ่งนี่คือ นี่ครับพอเป็นเชื้อราแบบนี้ก็ <laughs> ตามภาพเลยนะครับไม่น่าจะรอดตายแล้วแหละนะครับนี่ครับ ถอดมาดูกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับกิ่งแตกเน่าเป็นแบบนี้ นะครับไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เน่าเลยนะครับทั้ง2กิ่งอันนี้กิ่งแรกครับที่ได้เราปักชำลงไปนะครับก็พาทุกท่านได้มาดูนะครับ ต่อไปเราไปดูอีกกิ่งหนึ่งครับกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้จะใส่ใบลงไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ ผลก็ไม่ได้ต่างจากกิ่งแรกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เกิดเชื้อราครับ ปัญหาของทุเรียนก็อย่างที่บอกครับว่าเชื้อราจะค่อนข้างที่จะเป็นศัตรูอันดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดมีความชื้นในเรื่องของการปักชำก็ นี่ครับไม่รอดนะครับ โอเคนะครับสรุปแล้วคือการปักชำกิ่งทุเรียน ในเรื่องของการปักชำแบบควบแน่นนี้ ไม่น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเน่าแล้วนะครับ ยังไงก็ ไม่น่าจะรอดนะครับ หรือไม่ก็ถ้าท่านไหนที่มีความรู้ในเรื่องของการปักชำกิ่งทุเรียนแล้วได้ผลก็ลองแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองทำดูซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่รอดแล้วนะครับก็ได้ทำไม่ใช่ว่ารุ่นเดียวนะครับแต่ผมก็ไม่ได้รีวิวให้ท่านได้ดูนะวันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วมันก็ไม่ได้รอดผมก็เลยเอามานำเสนอเพื่อที่จะเป็นความรู้ ในท่านที่จะทำครั้งต่อไปว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอนี้เป็นความรู้ในการต่อยอดครั้งต่อไปว่า ทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็สรุปเพียงเท่านี้คือการปักชำควบแน่นแบบ การปักชำแบบควบแน่นกลุ่มทุเรียนนั้น ก็ไม่น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าผมก็ทำแล้วก็ตายทั้ง2กิ่ง นะครับ หรือว่าท่านไหนที่ทำได้ก็ลองแชร์ข้อมูลกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ